ตู้ควบคุมมอเตอร์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบหน่วงเวลาปิดนะฮะ ตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งแต่เสี้ยววินาทีจนถึง 99 ชั่วโมงนะครับ ตั้งเวลาปิด ก็คือเปิดปิดได้นะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ 5 วินาทีนะครับ สามารถปรับตั้งได้นะครับ ตัวนี้ เป็นวินาที เป็นเสี้ยววินาที เป็นนาทีนะครับ แล้วก็เป็นเสี้ยวนาที เป็นชั่วโมง อันนี้ทดสอบก็ตั้งเป็น 5 วิ ตั้งเวลาปิดนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบ Overload Overload จะต้อง ตัดการทำงานทันทีนะครับ จะขึ้นไฟสีเหลือง จะไม่สามารถใช้งานต่อได้จนกว่าจะนำมอเตอร์ไปซ่อม แล้วก็มากดรีเซ็ตที่ปุ่มสีฟ้านะครับ ก็มาใช้งานต่อได้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ตู้ควบคุมมอเตอร์แบบหน่วงเวลาปิดนะครับ สามารถตั้งเวลาได้ตามความต้องการนะครับ วิธีต่อไม่ยากครับ มีเข้าออกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น single phase ฮะ แล้วก็มีเบรกเกอร์ป้องกัน แล้วก็ใช้สวิตช์เปิดปิดธรรมดาครับ